มาถึงจุดนี้ได้ยังไงไม่ทราบนะคะ พี่คะต้มไข่ให้ดูหน่อยค่ะ จากใจเลยว่าซั่นไม่เคยขัดจัดให้ได้เสมอนะคะ ไข่ไก่ของดิฉันต้องออกจากตู้เย็นเท่านั้นนะคะ คุณพี่เอาไว้ข้างนอกไม่ได้นะคะ บักอร่อยวีนค่ะ เอาไข่ไก่ออกจากตู้เย็นนะคะ ไม่ต้องพงไม่ต้องพักอะไรให้มันเป็นอุณหภูมิปกตินะคะ จับใส่หม้อเลยค่ะ จับใส่หม้อแบบนี้ จากนั้นเราก็เติมน้ำให้มันท่วมไข่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาขึ้นไปตั้งบนเตาแก๊สแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากจับเวลา 10 นาทีปึ้ง ระหว่างนั้นก็ไปทำอย่างอื่นรอเลยค่ะ 10 นาทีปล่อยให้น้องเต้นระบำอยู่ในหม้อนั่นแหละ 10 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะเทน้ำร้อนออกแล้วก็น็อกน้ำเย็นนะคะ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ฉันก็จะเขย่าเขย่าน้องอย่างนี้จะได้ปอกง่ายนะคะ ฉันไม่ได้เติมกงเติมเกลืออะไรเลยนะเธอ เขาบอกว่าไม่เติมเกลือหน่อยเหรอคะเวลาต้มไข่ไหม้อะไม่เคยเติมเกลือเลยค่ะทำแบบนี้ตลอดเลยนะคะ นี่ก็จะปอกให้ดูเลยว่ากายหยาบของไข่ต้มยางมะตูมของดิฉันเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือใช้สูตรนี้มานมนานแล้วนะคะ ไม่เคยแบบว่าเฮ้ยรอน้ำเดือดแล้วค่อยเอาไข่ลงไม่ค่ะขี้เกียจค่ะทำแบบนี้เลยจบเป็นไงล่ะยางมะตูมไหมล่ะเดี๋ยวจะปอกให้ดูอีกลูกนึงนะคะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่ายางมะตูมทุกลูกหรือเปล่านะคะหม้อเดียวกันมันก็ต้องยางมะตูมอยู่แล้วค่ะคุณพี่เรียนเชิญนะคะเหล่าแม่ป้าแก๊งพิสูจน์หลักฐานหลายแหล่นะคะเป็นไงคะยางมะตูมไหมคะปึ้งลงไปนะคะ ลูกที่2เดี๋ยวก็จะปอกให้ดูลูกที่3เลยนะคะนี่จะไม่ตัดต่อเลยว่ามันปอกง่ายนะคะคุณพี่นี่ไม่ได้ว่าใส่กงใส่เกลือแล้วมันจะปอกง่ายกว่าเดิมไม่ต้องใส่ค่ะ ไม่ต้องใส่ก็ปอกง่ายเหมือนกันค่ะคุณพี่เปลืองเกลือนะคะไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นนะคะ มีแค่ไข่กับน้ำแค่นั้นเลยจบนะคะ นี่ก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบว่าต้มไข่ให้ดูหน่อยค่ะ อยากได้ไข่ต้มยางมะตูมแบบน้องหญิงทำน้องหญิงก็ทำสูตรนี้นะคะทำแบบนี้มาโดยตลอดไข่ที่ใช้คือไข่ประมาณเบอร์1นะคะ ทุกคนค่ะยางมะตูมทุกลูกค่ะรับประกันเลยนะคะ ไข่ออกจากตู้เย็นนะคะ ไม่ต้องรอให้มันอุณหภูมิห้องหรือเปล่าไม่ต้องค่ะ ต้มเลยจบน่ากินทุกฟองนะ บอกเลยว่าฉ่ำนะคะฉ่ำมากแบบนี้ วันนี้เสียงดิฉันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะทุกคนไม่ทราบว่าจะติดไข้กับบักอร่อยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไม่ได้แยกห้องกันค่ะ <laughs> กลัวแยกห้องนอนแล้วนะเอาที่นอนแยกห้องนอนเพราะมันมีที่นอนเล็กใช่ไหมแยกห้องเรียบร้อยวันต่อมาก็คือบักอร่อยลากมาที่เดิมค่ะ <laughs> ก็คือถ้าไม่ติดก็ไม่เหลือนะคะ ทุกคนค่ะมันอยู่บ้านเดียวกันน่ะคืออะไรงงมากฉันไปทำงานปุ๊บกลับมาเอ้าที่นอนอยู่ที่เดิมได้ยังไงงงมากทั้งที่จับแยกแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะราดน้ำสลัดลงไปนะคะข้าวกล่องของดิฉันก็จะประมาณนี้แหละเธอนี่กินคนเดียวก็จะประมาณนี้ผักทุ่มๆนะคะฉันเป็นคนกินอะไรง่ายๆอ่ะเธอ